พี่หกโมงสามสิบพี่ตัดเลยนะเพราะฉะนั้น ถาม
เออรู้แล้วรู้แล้ว ได้ไหมได้ไหมฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ฮัลโหลสามสี่
สวัสดีครับ จ้างใช่ไหมจ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับ ถูกไหม ครับสวัสดีครับ ฝนตกอีกแล้ว ใช่ครับ
ครับ
ครับก็ถ้าใครได้ติดตาม ดูไลฟ์วันนั้นนะกับพี่เหนื่อยกับพวกเรานะครับก็จะเห็นว่า เรื่องราว ฝากเงินนะครับจำนวน สามหมื่น บาท ไปให้กับนายหิรัญกิจช่างคำนะครับเพื่อซื้อโทรศัพท์ Samsung Galaxy เอส สิบห้า นะครับ
ครับ
แต่ว่าผมได้ของ ได้ของแล้วแต่ว่า ผลคือไม่ได้เงินทอนกลับคืนมาครับ วันนี้ก็เลยมา ขึ้นใช่ครับมาขึ้นศาลครับ วันนี้ก็ มีคณะลาสลูกขุนมาเป็นพยานถึงสองร้อยห้าสิบคนครับ
เดี๋ยวเรามา เคลียร์กันในวันนี้แหละครับเราจะไม่
คุณดูอึกอักนะมีพิรุธนะ
ไม่นะครับ
จะสู้เขาไหวไหมเนี่ยวันนี้
ไอ้นะครับ
จะสู้เขาไหวหรือเปล่า
ผมมีความมั่นใจมาอยู่ อ่าผมมีเหตุผลของผมเดี๋ยวเรามาเคลียร์กันวันนี้แหละ ครับ
ได้ยินมาว่าเขาจ้างทนายมา จำนวนเงินหลัก เจ็ดหลัก มาสู้คดีในวันนี้
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ละคนมีลูกทีมครับ
ใช่
ครับ
อ่าของผมอ่าของนานี้ก่อนแล้วกันนะ
ของนานี้นะครับ ก็เป็นพี่แซมมี่นะครับ ที่จะมาเป็นพยานให้นานี้ในวันนี้นะครับ ที่จะมาช่วยบอกเรื่องราวต่างๆ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ครับ ของผมเป็นทนายจูจูครับ จูเนียร์ครับนายจูเนียร์ครับผม
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมีอ่ามาร์คมาร์คพาคินมาเป็นพยานครับผมแล้วก็มาร์คจิด้วยครับ
แล้วก็มา
เรียกว่าทนายแต่ละคนนี่คือปากไม่
ไม่ธรรมดา
แพ้เลย
ครับก็พวกเราก็คัดสรรมาแล้วอย่างดีครับผมว่าหมากเกมนี้ต้องไม่แพ้ครับผม
เราเราเรามีแบบว่าติวกันไว้ก่อนไหมคะว่าควรจะต้องอะไรยังไงบ้างสำหรับบัลลังก์นี้ในทนายของเราแต่ละคน
เรายึดหลักตามความถูกต้องอยู่แล้วครับ เราก็เดี๋ยวเรามารอดูครับ ครับผม
แต่เราหวังเราหวังใช่ไหมคะว่าทนายฝั่งเราจะสู้ได้แน่นอน
เรียกว่าแต่ละคนค่อนข้างคาดหวังอยู่แล้ว แต่ละคนน่าจะมีมีหลักฐานที่งัดมาของในแบบของแต่ละคนใช่ ซึ่งเราค่อนข้างมั่นใจว่า ฝั่งอันนี้กับฝั่งสกายก็น่าจะน่าอ่าอ่าครับผม
ไม่ผิด
เหมือนมีชื่อทีมใช่ไหมทีมผมทีมผมถูกเสมอใช่ไหมคะ
เอามีงี้ด้วยเหรออ่ะครับผมทีมอันนี้
<coughs>
ครับ
อย่างงานนี้อยู่ทีมไหนคะ
คืออย่างอันนี้ก็ต้องทีมอันนี้ไม่ผิด ใช่ไหมนะ ใช่แต่อันนี้ไม่ผิด ทีมอันนี้ไม่ผิดครับ
ใช่ไหมนะนานี้ไม่ผิดใช่ไหมนะ
อ่างั้นก็ทีมสกายไม่ถูกไปเลยแล้วกันทั้งนั้นนะ
ต้องแค่ก่อนดีก่อน
ไม่ยอมไม่ยอมอันนี้พูดพูดเพื่อเป็นการแบบว่าเป็นแบบวิธีการ
อ่า
วิธีการอันนี้แบบว่าสัมภาษณ์สื่อใช่ไหมมันก็ต้องแบบว่ามีข้อมูลออกไปให้มันแบบว่าฝ่ายนู้นเขาแบบชะล่าใจชะล่าใจ
อ่า
เราเราหวั่นใจไหมคะเราเราหวั่นใจไหมคะ
อะไรนะครับ หวั่นครับหวั่นหวั่นครับ
หวั่นเรื่องอะไรคะ
หวั่นว่าเมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกเนี่ยโอ้โหสงสารแฟน
ก็หวั่นหวั่นใจบ้างหวั่นใจบ้าง เราก็เราก็แต่เราก็มั่นใจยึดหลักของเราแล้วกันว่าเรายังไม่ผิดครับผม
แต่เรามั่นใจว่าคือทนายฝั่งเรามีแบบว่าหลักฐานแน่นหนา
เรามีหลักฐานเรามีเหตุผล เรามีทุกอย่างที่สามารถตอบโต้ได้ทุกอย่างครับนะครับผม
ไม่ไม่งั้นมาพูดได้ไหมว่านานี้คิดว่าอะไรที่นานี้จะไม่ผิดเลยสกาย
บอกไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องมาเคลียร์กันบนบัลลังก์ดีกว่าใช่ครับ
เอาแค่เรื่องชีวิตจริงก่อนก็ได้อะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเคลียร์บัลลังก์เรื่องชีวิตจริงก่อนดีกว่ามันมีเรื่องไหนที่แบบไม่
อ่านะครับ อ๋อ
ๆเรื่องนานี้อะไรนะครับ
นานี้ไม่ผิด
นานี้ไม่ผิดหรอก็เกือบเกือบทุกเรื่องนะก็แบบคือผมไม่ว่าผมจะพูดอะไรไปก็ตามไม่ว่ามีน้ำหนักหรือไม่มีไม่มีน้ำหนักก็เหมือนเดิมอะ
อันนี้ไม่ผิดหรือสกายยอมเอาดี
นานี้ไม่ผิดกับนานี้ถูกเสมออะไรมาก่อน
ไม่ผิดกับนานี้ถูกเสมอ
อะไรอะไรอะไร
เอา
ไม่แต่ผมไม่เคยทำอะไรผิดอยู่แล้วสิพี่ ผมจะไปทำอะไรผิดได้ยังไงเราโอ้โหยังไม่เคยทำอะไรเลย ครับ
ก็ผมไม่แน่ใจว่าเขาถูกเสมอเลยถูก spoil อะตอนนี้
อ้าวเนี่ย
ใจ
อันนี้คือพูดให้ผมผิดแล้วนะ
นี่ อ่ะโอ้ผมว่าข้างบนมากกว่านี่ แก๊งข้างบนมากกว่า
เฮ้ยคุณไปโยนให้แข่งพี่ๆข้างบนได้ยังไงไม่ได้
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้คณะราษฎรลูกขุนสองร้อยห้าสิบคนจะมี
ผมเชื่อว่าทุก
สักหนึ่งสักหนึ่งคนไหมว่าอยู่ข้างผมเนี่ย
เขาอยู่ข้างคุณอยู่แล้วยึดหลักความถูกต้องผมเชื่ออย่างนั้นใช่
อ่าบัลลังก์ที่นี่ถือว่ามีความเที่ยงธรรมไหมครับคุณว่า
มีความมีความเที่ยงธรรมอยู่แล้วครับผมว่าทุกคนในนี้มีความเที่ยงธรรมกันหมดเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากกว่าเราทุกคนยึดหลักความเป็นกลาง ครับผม
มันมีเรื่องที่สกายไม่ผิดบ้างไหมนะ
ไอ้นะครับ
นานี้สกายไม่ผิดมีไหม
อาจจะยังอะ
อ่า
อาจจะยังเลย
มันยังไงอะสกายเรามีอะไรในใจ
<laughs> ก็ไม่คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเคยถูกตอนไหน
เฮ้ย ตัดพ้อมาแนวตัดพ้อแล้วครับ
อ่ะถ้างั้นวันนี้ฝาก เตรียมพบกับการตัดสินครั้งยิ่งใหญ่ของเรา
อ่ะ ใครครับ
คุณสกายฝากได้เลยครับ
อ่าครับวันนี้มาทวงความยุติธรรมความยุติ ทวงความยุติธรรมนะครับคืนให้สกายนะครับกับเงิน สามหมื่น นะครับผมที่ผมไม่ได้เงินทอนมานะครับกับวันนี้นะครับงาน
อ่าครับ
Lazada เก้าสิบเก้า บัลลังก์ตังทอน
ครับ ครับผมวันนี้ผมก็จะมา มายืนยันอีกครั้งนะครับว่านันนี้ไม่ผิดนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในบัลลังก์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะ งัดหลักฐานอะไรมาคุยกันได้บ้างแล้วเราก็จะมารู้ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอ่ายังไงก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ Lazada นะครับผม
อ่ะมาอีกเรื่องเมื่อวานที่ไปรับรางวัลมาสำหรับซีรีส์เป็นยังไงบ้างคะความภูมิใจมันเต็มอกเลยไหม
อ๋อความ
ดีเลยดีเลยแบบ
ดีใจครับดีใจมากเพราะว่าก็เป็นเอาง่ายๆมันก็เป็นอีกหนึ่งวันที่พวกเราแบบทั้งทีมงานพี่ๆทุกคนเลยครับเต็มที่เต็มที่กันมากๆอะไรเงี้ยพอผลตอบรับผลตอบแทนที่แบบได้มาเป็นรางวัลเนี่ยเราก็รู้สึกแบบทำให้คิดถึงคือเวลาทุกวันนี้เวลาไหนนี้แบบเห็น short scene สั้นๆของซีรีส์เด้งขึ้นมาอะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้นึกถึงสมัยบรรยากาศที่เราถ่ายทำอะไรเงี้ยก็แบบรู้สึกว่าเราเหนื่อยกันมามากอะไรเงี้ยแล้วก็วันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ที่แบบทำให้ตอบแทนพวกเราแล้วก็ดีใจครับพวกพี่ๆทุกคนก็ดีใจมากครับใช่
ได้ครับ
ครับก็อย่างที่นานี้บอกไปเลยครับก็ เหมือนเราก็ถ่ายเรื่องนี้จบมา นานแล้วแหละแล้วก็ ไม่ไม่ไม่ได้เจอพวกพี่ๆมานานแล้วแบบเมื่อวานได้ไปรับรางวัลก็
ครับ
ตอนพูดอะไรก็คิดถึงพี่ๆทีมงานทุกคนตลอดเวลาครับทั้ง เบื้องหน้าเบื้องหลังครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจแทนพี่ๆทุกคนครับ
มีความทรงจำยังไงกับรางวัลเริ่มต้นของสกายนะ เนี่ยอ่ะมีความทรงจำ
ใช่ครับ
ครับ
โหมันมันมีหลากหลายเรื่องราวมากเลยครับ จริง ๆ กว่าจะผ่านเรื่องนี้มาได้ คือมันเกิดเรื่องเยอะมากๆจริงๆก็ดีใจครับ มันจริง ๆ มันมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะแบบแฟนๆด้วยแบบแฟนๆเขาให้การ support พวกเราที่ดีมากอะไรเงี้ยเพราะถ้าไม่มีแฟนๆ support อะไรเงี้ยก็จะแบบไม่มีใครใครเห็นไม่มีใครดูอะไรเงี้ยครับก็แบบดีใจมาก ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยครับที่แบบทำให้สกายกับนานิแล้วก็เพื่อนๆทุกคนแล้วกันที่ที่ได้รับรางวัลนี้ครับผม อืม
มีอะไรบ้างความทรงจำของสกาย
โอ้ก็ หลายอย่างเลยครับก็ เป็นแบบหนึ่งในความทรงจำที่ผมว่าสำคัญมากๆในชีวิตนี้เลยนะว่า มันเป็นการแบบว่าได้มารวมตัวกันของ ผมนานี้แล้วก็นักแสดงคนอื่นๆด้วยแล้วก็ แฟนๆที่ที่ที่ได้มาเจอกันแบบจากหลายประเทศไม่ใช่แค่ประเทศไทยอะครับก็ เป็นแบบซีรีส์ที่อยู่ในความทรงจำของเราแล้วก็น่าจะแบบจำไปจนวันตาย
ครับ
อ่ะทีนี้อย่างเห็นสกายใส่แว่นอะไรอย่างเงี้ยมีใครเล่นแว่นมานี่มาของสกาย
โอ้มีเนี่ยเต็มข้างบนเนี่ยเล่นกับทุกคนเลยนะครับ
ตอนนี้เล่นยังไง
ยังเลยครับใช่ครับแว่นมานี่มา
แว่นมานี่มาเหมือนกันเนี่ย
ครับ
อ่ะใส่คืน
อ่า
เดนมูเตเลิฟเป็นไงบ้างใกล้แล้ว
โอเตเลิฟ
ใช่ครับใกล้แล้วครับก็ได้ทำการถ่ายเสร็จสิ้นของทั้งสกายแล้วก็ part นี้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวใกล้จะได้ on เร็วๆนี้แล้วอันนี้ก็ยังไม่ได้ดูเลยตื่นเต้นมาก แต่ว่าเป็น charac อีกหนึ่ง character ที่เราไม่ไม่เคยทำเลย แล้วก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับถ้าใน part อันนี้ก็จะมีทั้งเปรมแล้วก็น้องป่านพีท น้องป่านด้วยครับ แล้วก็มีแบบเพื่อนๆในซีรีส์ด้วยไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับใช่
ครับมูเตเลิฟใช่ไหมครับก็ของ ผมก็น่าจะอยู่ ครับ ที่พวกเขาก็ เพิ่งส่งมาอัปเดตเรื่อยๆว่าแบบตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับก็คิดว่าน่าจะได้รับรับชมภายใน ปีนี้แต่น่าจะเดือนไหนเดี๋ยวบอกอีกที
อ่า
อ่าแล้วอูอะคะหน้าไหม
โอก็เดี๋ยวกำลังจะเริ่มเวิร์กช็อปแล้วครับ
ครับ
ใกล้แล้วครับ
ฝากลาซาด้านิดนึงค่ะ
ครับผม Lazada นะครับ
ครับ Lazada เก้าสิบเก้า ครับจริงๆแคมเปญหลักๆนะครับคือ Lazada เก้าสิบเก้า ลดอลังปังทุกแบรนด์นะครับก็
ครับ ปังทุกแบรนด์ครับผม
เริ่มช็อปนะครับได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึง
นี้
สิบเอ็ด กันยายนครับผมก็จะมี
ครับ
detail นะครับมีโค้ดส่วนลดต่างๆมากมายนะครับของ Lazada
ลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็มี
ใช่ครับ เก้าสิบเก้าลดสูงสุดหนึ่งหมื่น
ครับผม
บาทครับผมแล้วก็
ครับ มี <coughs> มีลดสูงสุดถึงเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็จะมี
แล้วก็ลดอลังลดปังทุกแบรนด์ครับผม
ปังทุกแบรนด์นะครับก็จะเป็นหมวดหมู่ beauty หมวดหมู่เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเลยครับหรือว่าแบรนด์ต่างๆแล้วครับใช่ไงก็ฝากติดตามใครที่ยังแบบไม่มีก็รีบกดตะกร้าได้ตั้งแต่วันนี้สองทุ่ม
ใช่ ครับถึงตีสองครับ
ถึงกี่โมงครับอ่าครับผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สกายนานิค่ะ สกายนานิพี่ขอเก้าเก้าหน่อยค่ะ
เก้าเก้า
เก้าโอเคครับหนึ่ง
เก้าเก้าทำไง
ทำไมอ่ะ
ได้มาได้มาเก้า โอเคครับหนึ่งสองสามครับ
เก้าเก้าเก้าทำไงอะ
หนึ่งสองสามเก้าเก้าหนึ่งสองสามโอเค
ไงนี้ใส่แว่น
โอเค
ใครไม่ได้ขอรูปเพื่อนก่อนนะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จะชนะไหม
เออต้องชนะสกายได้นะขอบคุณครับ ของจอย ใจจอย จอย จอยใจจอยจ้ะอันนี้ของจอยจอย